Audio Jungle.
สวัสดีนะครับก็พบกันอีกนะครับสำหรับ ช่อง YouTube ของเซียนเก้านะครับ Nine Dragon Channel นะครับก็นำเสนอสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับแต้มหมากฮอสนะครับ ที่มาที่ไปนะครับนะ เรียนรู้นะครับ แต้มหมากฮอสเป็นชุดเป็นซีรีส์นะครับ ตามลิงก์ด้านล่างนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดติดตามนะกดที่กระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนท่านนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ กดฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ สำหรับ ซีรีส์นะฮะเรื่องของ รับหมาก 3 ตัวเรียงด้วยหมากอีห้อยนะครับก็ ดำเนินมาถึงคลิปที่ 11 แล้วนะครับ คลิปที่ 11 ครับ ก็มีจุดที่ผมพูดก็คือยกตัวนี้ขึ้นมาครับนะอธิบายไปแล้วประมาณ 2-3 คลิปที่แล้วนะครับ ก็คือให้เรามากดนะครับนะ ก็ในคลิปนี้จะมีจุดหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดนะครับ ก็คือการ ขึ้นตัวนี้นะครับ ขึ้นตัวนี้นะครับ อาจจะเจอนะครับซึ่งมันก็น่าขึ้นแหละนะครับ ถ้ามารูปแบบนี้ให้เรายกตัวนี้นะครับ ยกตัวนี้ นะครับ ยกตัวนี้นะ ก็เดินทางไหนได้บ้างนะ อย่างแรกเลยก็แทรกลงมานะครับนะ พอแทรกลงมาแบบนี้ให้สวนไปนะสวนจังหวะไปแบบนี้นะครับ นะ พอ เขากินนะก็มีกินตัวนี้กับตัวนี้กิน2ลงมานะ เดี๋ยวเลือกทางกิน2ลงมานะครับ ก็มาปิดตัวกิน ทางนี้พอดีนะครับนะ เราก็ต่อ นะครับต่อ2ไปนะครับ กินทางไหน กินทางนี้นะครับ อันนี้ก็เตรียมกิน2อีกนะครับมี2ทางนะครับ เสียน้อยที่สุดก็คือเขา หลบทางนี้นะครับ อันนี้เราก็กินนะครับ เขาก็เข้า เรากินอีกนะครับนะ เขากินนะครับ อันนี้ก็4เท่านะครับ แต่ว่าทางหมากเราค่อนข้างดีกว่านะครับ ก็เบียดไปเรื่อยๆก็ได้ครับ เบียดไปเรื่อยๆนะครับ นะครับอันนี้ก็เวลาเข้าก็เข้าให้ถูกตานะครับ สมมติดึงไป เรามากดเบี้ยนะครับไม่ให้ขึ้นมานะครับถ้าขึ้นมาจะเป็นทางเลือกนะเขาสามารถต่อได้ นะครับ ไปทางไหน นะครับ เบี้ยขยับไม่ได้นะจะโดนสอง เพราะฉะนั้นก็ต้องขยับฮอตนะครับ ดึงมานี่ได้ไหม ดึงมาครับเตรียมค่าฮอตนะครับ ค่าฮอต ดึงไปอีก ดึงไปอีกนี้ ไม่จบนะเนี่ย ดึงทางนี้ทางนั้นดึงทางนี้นะครับ ขยับออกมาก็ฆ่าเลยนะครับ งั้นขยับตาหนึ่งนะครับ ขยับตาหนึ่งก็เส้นอย่างนี้ก็ได้ครับนะครับ ยังไงก็2ฮอตกับ3เบี้ยนี้ เอาอยู่อยู่แล้วนะครับเอาอยู่อยู่แล้ว นะครับ มาดูกลางกระดานรูปตะกี้ใหม่นะครับ ขึ้นมานะครับ เราไม่เสียบเข้าไปเป็น3ตัวเรียงนะครับเรา ขึ้นมาเป็นอีห้อยนะครับ ก็ ฝึกรูปนี้ให้ชำนาญเลยนะครับ อาจจะยุ่งหน่อยเพราะว่าตัวหมากมันค่อนข้างเยอะนะครับนะเหลือกันเต็มกระดานเลยนะครับ นะ8เท่านะครับ สวนไปใช่ไหมครับ ทีนี้ลองกินคนละตัว ซึ่งคงไม่กินหรอกคนละตัวนะครับนะ แต่ถ้ากินมาก็ต้องรู้นะครับ จังหวะนี้ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องเข้าฮอตแล้วล่ะนะครับ เขากิน อันนี้ก็กิน3ต่อนะครับ ไปไหนไม่ได้นะครับหลบก็โดนฆ่า มานี่โดนยิงยิงยิงนะครับ ไม่ได้เลย นะครับ นี่ยิงก็ได้นะครับ หรือจะเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับเล่นแบบนี้ นะ เอาเบี้ยกินนะเบี้ยกิน นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า ได้เปรียบตัวนะครับนะ ทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดนะครับ มาดูกันอีกกระดานนะครับ ขึ้นสูงมานะครับ เป็นอีห้อยรูปเหมือนนะครับ อันนี้ก็ไปกดใช่ไหม ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้สมมุติว่าเขาไม่แทรกลงมานะ เขาต่อทางนี้นะครับ ตัวนี้เราก็ไปเลยนะครับไปเลยนะครับ เบอร์17ลงไม่ได้18ลงมานะครับ ตัวนี้ก็แทรกไปเลยนะครับนะ ถ้าคนละตัวนะครับถ้าคนละตัวนะครับ ทางนี้ก็กิน นะครับ นี่ก็กิน แต่ขาวได้เข้าฮอตไล่นะครับ อันนี้นะ หลบก็เปิดง่ายๆครับนะครับนะ นะครับนะ4 5แต่ว่ามีฮอตนะครับอันนี้ก็ชนะแน่นอนนะครับ มาดูอีกจุดนะครับ ขึ้นมาเป็น อีห้อยรูปเหมือนนะครับนะพอยกตัวนี้ก็เข้าไปกดนะครับนะ ยกตัวนี้นะครับ ก็ขึ้นตัวนี้นะครับนะ ตัวนี้ผมพูดไปแล้ว นะครับ ก็มี สมมุติ ยกขึ้นมานะครับตั้งทรงแบบนี้นะครับ นะครับเราไม่ขึ้นไปแบบนี้นะจะโดน น่าจะ พังกันแล้วก็ทางไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีนะครับ ให้ยกตัวนี้นะครับให้ยกตัวนี้นะ ทีนี้เขา สมมุติลงมากดนะครับ อันนี้ก็ปิดนะครับนะ พอดูจากตำแหน่งก็นะหมากเราก็สูงนะครับเวลาหมาก เดินหมากตันๆกันเนี่ยนะครับนะก็ พยายามขึ้นสูงไว้นะครับมันจะได้มีพื้นที่ขยับนะครับ นะ ทีนี้เขาเดินไหนได้นะครับนะ ถ้าเข้ามานี่นะครับนะเราก็เดินครับแทรกเข้าไปนะครับนะพอก็หลบเราก็ต่อสองนะครับ ง่ายๆนะครับแบบนี้นะครับ ตัวนี้ แทรกไหม ต่อก่อนน่าจะดี ต่อก่อนน่าจะดีครับนะครับ แล้วค่อยต่อตัวนี้อีกทีนะครับ งั้นก็มีตัวนี้ ตัวนี้ให้เราไปเลยนะครับนะ ทางนี้ก็ลงมานะครับ อันนี้ก็แทรกนะครับนะ หลบแล้วก็ไปเรื่อยเลยนะไปเรื่อย นะครับ ถ้าสวน กินตัวนี้ก็ไม่น่ามีอะไร นะครับ หรือจะกินตัวนี้ กินตัวนี้เขากิน ตัวนี้ก่อน นะครับ เราก็กินตัวนี้ครับตามบังคับ นะครับ เขากินตัวนี้เรากิน3งั้นกินตัวนี้ก่อน นะ ตรงนี้เห็นแล้วว่าจะได้กิน3นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ขยับตัวนี้ไปนะครับ ขยับตัวนี้ไปนะกินตัวนี้อีกอ่ะ อันนี้ก็กดหลังไว้ นะครับมารอตัวนี้กินนะครับ แล้วก็กิน3ต่อ นะครับ นะครับ ก็ค่อนข้างชัวร์แล้วตัวนี้หนีไม่ได้นะครับ นะสำหรับแยกนี้นะครับนะ น่าจะเคลียร์ เกือบหมดแล้วนะครับ นะครับ น่าจะเคลียร์เกือบหมดนะครับ น่าจะเคลียร์เกือบหมด ปึ๊บปึ๊บ ขึ้นนี้ต่ออ่ะขึ้นนี้ต่อ ขึ้นนี้ก็ขึ้นนี้ไปนะครับ ตั้งแบบนี้ล่ะตั้งแบบนี้ เขาจะต่อ2แล้ว นะครับ ตัวนี้ถ้าหลบเดินแทรกเข้าไปไม่มีอะไรงั้นต่อ นะครับ อันนี้ก็ขึ้นไปกักธรรมดานะครับกักธรรมดา ตัวนี้เราก็ไปนะครับ อันนี้เขาก็ต้องเล่นแล้วล่ะนะครับ เปิดก่อนเสียเปรียบนะครับเปิดก่อนเสียเปรียบ ตัวนี้ กิน2ทางนี้ นะครับ เขาก็กินนะกินนะครับ อันนี้เห็นแววจะได้เยอะ ลดนะครับ กินนะครับนะทีนี้เราก็เข้าฮอตครับ พอเขากินมาอีกนะครับ เราก็กิน3ต่อนะครับ แยกนี้นะครับ เป็นแยกที่มีตัวเยอะนะครับ กลางกระดานเนี่ยยังไม่แลกกันเลยนะครับนะเหลืออยู่ฝ่ายละ8ตัวนะครับ นะก็ ระมัดระวังนะครับเพราะว่า มันอาจมีจังหวะที่นะ เราเสียเยอะกว่านะครับหรือเข้าฮอตตาไม่ดีนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางให้พวกเรานะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับนะก็ ฝากกดติดตามนะครับนะสำหรับท่านที่เพิ่งมานะครับนะก็ ดำเนินมาถึงตอนที่11นะครับตอนหน้าก็น่าจะจบสำหรับคลิปนี้สำหรับตำรานะครับก็สอบถามกันมาได้เรื่อยๆนะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับนะสวัสดีครับ